Nej men det jävla sopål. Samma bugg igen när han börjar pucka mig bakom mål.
มามาเอามา
ไปเอาหมาอะไร
เอาแบบนี้
ยังไงมาแล้วหนูจะทำร้ายหมานะทำร้ายหมาตำรวจจับนะ
ไม่
อ๋อ
มามา
ทำร้ายหมาตำรวจจับเข้าใจไหมคะ
คู่มา
Nej, vilken bugg.
อะไรนะ
คู่มาเหรอ
ทำร้ายหมาตำรวจจับค่ะ
Handledare isar för blå. Han ser ju den också hela vägen.
เล่นคนเดียวกับตุ๊กตา นี่สิละ ทำไมมันบีบไม่ได้เหรอ
ไม่ มันเกลือ
แม่ป๊าป๊าก็เล่นเกม เลิกงาน วันศุกร์ ก็จะเล่นเกมกับมู
มาทิ้งหน่อย
ฝรั่งเป็น
มาไม่สวย
ฝรั่งเฒ่าแล้วก็เล่นเกมเนี่ยพวกนั้น
Du kan tackla mig bakifrån.
มาทิ้งหน่อยมันขาด
ทิ้งทำไม เดี๋ยวมาจับให้ไทสันโอ้ เอามาไทสันเฮ้ย จับไปดีนะลูกอย่าทำหมานะอย่าทำอย่าตีหมานะตีหมาไม่ได้นะ ตำรวจจับหนูก็จะไม่น้องหนูนะเป็นแบบ แม่กับพ่อกอดหมาสินางกับ แบบอิจฉาไหมอิจฉาว่าคือสิวานแม่กับพ่อฮักหมานะ โอเคค่ะบ๊ายบาย
ถอดที่หน่อย
Ja,
จ้ามาม่าถอดให้ค่ะมาม่าจะพูดเพราะๆมาม่าค่ะ
ไม่สวย มามา
ขอออกให้หน่อยค่ะ
ถอดที่หน่อยค่ะ
ค่ะโอเคค่ะจะมีไฟ
Lägg handledaren bort sig då.
อยู่